ในพื้นที่โครงการ Laguna Ville Korat มีอะไร วันนี้เราพาทุกคนมาชมโครงการหมู่บ้านที่มีครบทุกอย่างอยู่ในพื้นที่ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตทำเลดีมาก สะดวกสบายทุกไลฟ์สไตล์ Laguna Ville จะน่าอยู่แค่ไหนมาดูกัน เอาใจใส่ช็อปสายกิน ไม่ว่าจะเป็น CJ Supermarket ของกินของใช้เครื่องสำอาง อาหารสดก็มี เรียกได้ว่ายกทุกอย่างมาไว้ในนี้หมดแล้ว ตลาดเช้าและเย็นรับรองว่ามีของอร่อยให้ทุกวันอย่างแน่นอน Big C 7 อยู่ใกล้แค่เอื้อม Mr. DIY ของใช้ภายในบ้านก็ต้องเข้า ละมุนคาเฟ่ คาเฟ่อเมซอน คอกาแฟสายกาแฟก็ไม่ต้องออกไปไหนไกล เพราะหมู่บ้านเรามีครบ ร้านอาหารหลากหลายสไตล์ ร้านขายยา ร้านตัดผม ร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และคลินิก พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ถือว่าเป็นแหล่งกินช็อปครบจบในหมู่บ้าน ยังไม่หมด ยังมีคลับเฮาส์ที่อลังการมาก ให้ภาพมันฟ้อง ใครที่สนใจอยากเป็นชาว Laguna Ville Korat เข้ามาชมบ้านได้ เพราะเรามีกิจกรรมให้คุณได้ active ตลอด ครบจบในที่เดียว